เป็นโฆษณา
สวัสดีค่ะตกใจไปเองวันนี้หน้าเมือกมากเลยอ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีชาวโซเชียลแล้วก็แฟนๆปูเก๋าราดพริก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 นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอเสื้อของ Bad Project กันค่ะ
สวัสดีฮะ นี่เลยคอลเลกชันสงกรานต์สำหรับชาว Bad Project ทุกท่านนะครับ วันนี้วันนี้เนี่ย
เสื้อมันเล็กไปปะ
พอดีเลยเนี่ย แต่ใส่แล้วปวดท้องนิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูดิ พอดีนี่ให้ให้น้องเก๋าไปสั่งไปเอาเสื้อมาให้คอลเลกชันใหม่ของ Bad Project บอกว่าเราจะต้องใส่เสื้อตัวนี้นะ
ขออยู่ในกล้อง
สงกรานต์เราจะต้องใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่าแบดเข้าใจดีเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็บอกว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายทุกวันอ่ะเราผอมลงเมื่อก่อนเราใส่
ใช่
เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมเราก็ควรจะใส่ลงมา X หลังจาก เอ็กซ์ แอล มันก็ควรจะเป็น L ถูกต้องป่ะ
ถูก แต่เราเอาไซส์ M มา
แล้วแล้วโอ้แล้วดูดิ ใส่แล้วปวดท้องอ่ะมันต้องเขมวตลอดเวลา
เฮ้ยแต่ลายน่ารักมากเลยนะ
แต่สวยมากก็นี่เลยสงกรานต์ฮะยูฮูยังไงก็มีเปิดร้านแล้วอยู่ที่ตลาดรถไฟใช่ป่ะ
อืม ตลอดไฟไหนจตุจักรอ๋อ
หลังซีคอนหลังซีคอนเพิ่งเปิดใหม่เป็นร้าน
ซีคอน
Bad Project ไงตามไปอุดหนุนกันได้เร็วๆนี้นะครับ
ใช่ แหม่พูดเหมือนเคยไป
เฮ้ยเคย
เหรอมาอยู่ในกล้องด้วยกันหน่อยเลย
เร็วๆนี้จะมีไลน์จะมีไลน์ของเราด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่จะมีลายของปูเก๋าด้วยนะคะก็ติดตาม
โอ้แต่มันปวดท้องเลย
<laughs> ขอโทษจริงๆ คือคือเบลอไงเขาให้หลายตัวโหเราไม่เคย
อืม
<laughs> สภาพแย่มากคือเขาให้หลายตัวเราก็แบบสั่ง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 ลืมเว้ย คือนึกว่าน้าผอมแล้วไงลืมไปว่ามันมีไซส์ L
ก็ผอมแล้ว
อยู่ในอยู่ในเสื้อด้วย
แต่มันแต่มันก็แต่มันก็ไม่ได้ผอมขนาดจะใส่ S ได้นะ M ได้นะ
อันนี้มัน M เฮ้ยแต่เดือนหน้าเธออาจจะใส่ได้นะ
เออ M อู้อย่าเลยมันคงไม่ได้
เราจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ชอบไปวิ่งตามฟุตบาทไหมคะ เมื่อเช้าเห็นเวิร์นเวอร์ใน Facebook อยู่
อ่าถ้าจะออกกำลังกายแนะนำว่าสวนสาธารณะดีที่สุดนะครับวิ่งตามฟุตบาทเนี่ยท่านจะต้องเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเยี่ยว ร้านส้มตำ
อืม
หลุมบ่อ
อืม
มอเตอร์ไซค์แม่งวิ่งสวนเลน โคตรอันตรายเลยเมื่อ
แล้วแม่งบีบแต่ไล่นะได้ข่าว
เออเมื่อคืนไปวิ่ง จากแยกบางนามาถึงเซ็นทรัลแล้วก็ยูเทิร์นกลับ
แกฟิตไปปะ
อยากจะเรียกแท็กซี่แล้วเกินแต่เหงื่อแต่เหงื่อเต็มตัวไง สงสารแท็กซี่
ไหวปะวะ
อย่าลืมนะถ้าถ้าออกกำลังกายไปเจอกันได้ที่สวนหลวงรเก้าตอนเย็นผมจะมีคิวแบบนี้วันจันทร์ตอนเย็นอังคารมีมีคิววิ่งจันทร์ตอนเย็นอังคารเช้าพุธเช้าพฤหัสเย็นศุกร์นอนพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ไม่มีวิ่งไปเจอกันได้สวนหลวงรเก้าผมจะวิ่งออกกำลังกายที่นั่นนะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ แกมีคิว เยี่ยมเลย
ไปถามปัญหากีตาร์ได้
โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเฮ้ย
วิ่งวิ่งประกบเอาปืนยิงเลย
ใจเย็น ไงก็ฝากด้วยนะคะ ปูเก๋าราดพริกนะคะ
ไปเปลี่ยนกลับตัวเดิมนะ
เออ เปลี่ยนเถอะจริง
ไม่ไหวว่ะ
โอจ้าโอโอโอส่งส่งส่ง L มาให้ด้วยนะโอ
โอ้ ดูดิ
เราสงสารนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ happy สงกรานต์และวันหยุดยาวจ้า สวัสดีค่ะ มั่ว